สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอรายงานฟุตบอลเอเชียนคัพ AFC ยู ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จะระเบิดแข่งขึ้นในประเทศจีนในระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่มแข็งโป๊กเลยครับ ก็ แอดมินดูดูทุกสายแล้วมันก็แข็งโป๊กกันทุกทุกสายนั่นแหละ ร่วมสายอยู่ที่กลุ่ม D นะครับ ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม D เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซีเรีย และประเทศไทย โอ้โห สุดๆครับ สุดๆ อืม ก็ต้องผ่านอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อหากผ่านได้ก็จะได้เป็นตัวแทนนะครับอ่า เพราะว่ามันหนีไม่ออกหรอกครับ แต่แอดมินนิดนึงก็คือมันพอเข้าใจได้แล้ว ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ย ต้องมีมาหนึ่งแหละ ที่ทีมชาติไทยจะต้องเข้าไปร่วมสายด้วย สักหนึ่งทีม แต่นี่มาคู่แพ็คคู่ครับเป็นเลขสิบเอ็ดมาเลยนะครับ ก็ทำให้ ใช้คำว่า เออ สู้ได้เว้ยอย่างเงี้ยเอาสู้สู้ได้สู้ไว้ได้สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้อะได้สู้อืม ก็ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มนะครับ มีอยู่สี่กลุ่ม A B C D ว่างั้นเถอะ กลุ่ม A นี่ประกอบด้วย ทีมชาติกาตาร์ทีมชาติจีน กีกิสถาน และทีมชาติออสเตรเลียนะครับ กลุ่ม B ประกอบด้วยเกาหลีใต้ ซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็จอร์แดน กลุ่ม C ทีมชาติอิหร่าน อุซเบกิสถาน เยเมน แล้วก็อินโดนีเซีย แล้วก็กลุ่ม D ครับ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซีเรีย และประเทศไทยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะเอาจะเอาสี่ทีมนะครับคัดเลือกเอาสี่ทีมไปประเทศชิลีในช่วงเดือน กันยายนถึงเดือนตุลาคมไปเล่น เอ เอฟ ไปเล่น ยู ยี่สิบ World Cup ยู ยี่สิบ ว่างั้นเถอะที่ประเทศชิลีนะครับเป็นเจ้าภาพนะ ในช่วงกันยายนถึงตุลาคมนะครับ ก็ในเอเชียเนี่ยทั้งสี่สายเนี่ย หนึ่ง สองเอาไปเล่นแปดทีมเข้ารอบแปดทีมใช่ไหมฮะก็แปดทีมก็เหลือสี่ทีมอ่ะสี่ทีมนั่นแหละยกขโยงกันไปนะ ใครเก่งเข้ารอบรองชนะเลิศ ก็ไปชิลีอ่าเป็นตัวแทนไปของทวีปเอเชียไปชิลีอืม เราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับก็ตอนนี้ก็เบื้องต้นก็เรียก นักเตะ ยู ยี่สิบ เนี่ยทั้งหมดมาสามสิบท่านนะครับ ไปเก็บตัวที่บางบ่อนะครับศูนย์ฝึกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ ก็ ยู ยี่สิบ เนี่ย หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้นมาเป็นอะไรอะขุมกำลังให้กับ ทีมชาติรุ่นพี่ที่ นับวันจะโรยลาไปอะไรประมาณนี้ก็ต้องขึ้นมาแทน ก็ต้องเป็นดาวรุ่งโชว์ฟอร์มให้สุดๆปังๆนะครับว่างั้นเถอะ เรามาดูนะครับแมตช์แรก แมตช์แรกใครพบกับใครบ้างนะครับ ก็วันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับจะระเบิดแข้งขึ้นในนัดแรกเลยนะครับออสเตรเลียจะพบกับกีกิสถานก่อนเลย แล้วก็เจ้าภาพนะครับพบกับกาตาร์นะครับตรงกับวันพุธนะครับแอดมินเช็คละ ก็คือตรงกับวันพุธแต่เวลานี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับ แล้วก็ ไหลๆมาวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสมีสี่คู่เลย กลุ่ม B นะครับประเทศอิรักนะพบกับเกาหลีเหนือ จอร์แดน พบกับซาอุดิอาระเบียอุซเบย์ พบกับเยเมนแล้วก็อิหร่านพบกับอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียและทีมชาติไทยเราเนี่ยเป็นตัวแทนจากอาเซียนนะครับ เพียงแค่สองทีมเนี่ยที่ได้เข้ารอบมาถึงรอบนี้ อืมก็ถือว่า ฝีมือครับฝีมือนะครับอ่า ก็ อีกหนึ่งวันในกลุ่มในนัดแรกนะครับเป็นของกลุ่มดีกลุ่มกลุ่มทีมชาติไทยเรา เกาหลีใต้พบกับซีเรียแล้วก็ญี่ปุ่นจะพบกับทีมชาติไทยเราเลยนะครับแหมก็ ต้องต้องใกล้ชิดนะครับว่าในการอุ่นเครื่องอะไรนี่เป็นยังไงเดี๋ยวแอดมินเอามาฝากก็แล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ยู ยี่สิบ เนี่ย จะเป็น Japan Way หรือเปล่าแอดมินยังไม่แน่ใจเลยแต่เท่าที่เท่าที่ทราบแล้วมีการเก็บตัวแล้วมีการเรียกรายชื่อมาแล้ว สามสิบท่านนะครับจะคัดเหลือกี่ท่านในก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีหนึ่ง เพราะวันวอเวลานอใกล้เข้ามาแล้วครับสิบสอง ถึง สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เล่นแมตช์แรกนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์ อ่านี่จะจะอยู่ในระหว่างหกถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ อ่ะอย่างไรก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผม สำหรับ เอ่อไอ้ตรงสไลด์ที่สองเนี่ยจะเป็นตารางกลุ่มนะครับ ตารางแรกที่อยู่ในหน้าจอของท่านผู้ชมนี่ก็คือนัดแรกนะครับเอามาให้ออเดิร์ฟ รับชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆแล้วก็เรามาโฟกัสกันอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับ ชมรับฟังนะครับเอามาให้ชม อย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ